สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ มอนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้ประดับด้วยเพชรเกสร3เม็ด 0.55 กะรัตเพชรกุหลาบโดยรอบอีก14เม็ด 0.15 กะรัตเพชรรวม 0.70 กะรัตตัวเรือนทอง K 9K ถึง 10K หน้าเรือนปาหะไซส์แหวน55หนักรวม 2.47 กรัมราคา 16,900 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรแท้นะครับเพชรตรงกลางนะครับ3เม็ดใหญ่นะครับเม็ดละ 18.3 ถึง 18.5 ตังค์นะครับ เพชรเม็ดใหญ่นะครับเล่นไฟนะครับแต่วงนี้นะครับเพชร3เม็ดตรงกลางนะครับติดนวลนะครับนวลเล็กน้อยนะครับน้ำอยู่ที่ประมาณ 94 ถึง 95 นะครับเรารีวิวตามจริงหมดนะครับ แต่เพชรเม็ดใหญ่นะครับเพชรสวยนะครับเล่นไฟนะครับส่วนเพชรด้านข้างนะครับเป็นเพชรงานขาวนะครับ96บวกหมดนะครับไม่นวลไม่เหลืองนะครับ สวยงามนะครับตัวเรือนนะครับเป็นงานทองคำนะครับ 9K ถึง 10K นะครับหน้าเรือนเป็นเนื้อปลาหานะครับให้ดูก้นเพชรนะครับ ก้นเพชรสวยงามดีหมดนะครับได้สัดส่วนนะครับ ไซส์แหวนไม่ใหญ่นะครับเพิ่มไซส์แหวนราคาไม่แพงนะครับประเมินราคาเพิ่มตามจริงนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับกรณีลดไซส์แหวนนะครับเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับ วงนี้เป็นแหวนงานเก่านะครับกึ่งโบราณเล็กน้อยนะครับมากับเพชรเม็ดใหญ่ๆนะครับเล่นไฟนะครับ ถ้าเทียบปริมาณเพชรนะครับขนาดเพชรนะครับเม็ดละ 18.3 ถึง 18.5 ตังค์3เม็ดนะครับกับราคาแค่ 16,900 นะครับถือว่าราคาถูกคุ้มค่านะครับลองใส่ให้ดูนะครับ เล่นไฟนะครับถึงแม้จะนวลนะครับแต่ว่าเพชรเล่นไฟดีมากนะครับเม็ดใหญ่นะครับเต็มนิ้วนะครับ สามารถชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับเพิ่มไซส์แหวนไม่แพงนะครับวงนี้มากับไซส์แหวน55นะครับให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญ10นะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่คุ้มค่าอีกวงนะครับเพชรเม็ดใหญ่นะครับเล่นไฟนะครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับใบเล็ก500บาทใบใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานเพชรแท้นะครับงานตัวเรือนทองคำนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆสามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับสามารถรับสินค้าได้ที่ JJ มอนะครับแต่พอวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนที่พี่ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับถึงมือแน่นอน 100% ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ